สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นุร้อยเอ็ด channel ครับ วันนี้ขอต้อนรับมิสเตอร์
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบน
ชื่อเบน
เป็นสัตว์
พูดไทยได้ไหม
ได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อย
ได้ไหน
อ่า กินข้าวไป
กินแล้ว
กินแล้ว
โอเค
<laughs> วันนี้เบน
โอเค really
ครับ
นะครับแล้วก็ผมไม่ได้มาพี่เบนคนเดียว วันนี้มีพี่ป๊อกด้วย นี่มีพี่ป๊อกหม้อไฟแล้วก็
สวัสดีครับ
แจ๋ว
แจ๋วอ่า พี่นนท์นะครับ
ครับ
แล้วก็นี่
พิเศษ
จนเครียด เออป้าป้าเดี๋ยววันนี้พวกผมจะพาไป ไปไหน ไปชม
ฟอร์มจระเข้สามพัน
ไอ้เข้ครับไปฟาร์มจระเข้ครับ ขอเชิญ พี่พี่พี่อะไรนะ
เบน
บีเบนนะครับ จะพาไปชมฟาร์มจระเข้กันนี่ไปไปไปเดิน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 ไปเราไม่เคยเห็นแน่นอนผมว่า
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
เคยเห็น
ละ
ไม่เคยเห็นใช่ไหมพี่
ไม่เคย
ทำไมพี่ตัวใหญ่จัง
กินนมเยอะ
กินนมเยอะ
กินนมเยอะโอ้ เฮ้ย ทำไมเขาไม่หลบเราเลย
ปะปะปะ นี่มีอะไรจะพูดกับ
อ่าฝาก
ไอ้นี่ไหมครับ
ฝากติดตามนุร้อยเอ็ด channel ด้วย
โอ้ very good yeah วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูสัตว์เลี้ยงที่น่ารักที่สุด
โอ้ยไก่ก็
น่ารักที่สุดใช่ไหม
ใช่
โอเค
โอเคไป
ไปดูกัน
โอเค
ไป let's go ไปกันเลย
วันนี้เอ๊ะ
ไม่เคยเข้า
น่าจะเคยมาครั้งเดียวอะไรเนี้ยปีที่แล้วเวลามีงานใหญ่อะ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ปีนี้เขาทำประตูนี้แล้วตัวนี้
โอ้ยวันนี้นอนถูกครับโอเคโอเค
เออแม่
อ่ะโอเคครับผม เราก็มาถึงแล้วกับ
แต่ไทย ไทยผมด้วยไทย
เอ
หนังน้ำตั่ว
อฟาร์มจระเข้อยู่ที่อำเภอธวัชบุรีนะครับผม
โอเค
นี่ขอต้อนรับเอ่อมิสเตอร์
เป็น
เบน
เบน
นะครับผม นี่นี่มาดูตรงนี้
เอาพ่อไทยนี่พ่อหมอ
มาดูตรงนี้
พ่อไทยครับ
นี่ เคยรู้จักไหมครับนี่
อิงฟ้าฟาร์ม
อิงบาฟาร์มนะครับ มีทั้งแมงแต่ว่า
สดิ้งจิ้งหรีด
เออแล้วแล้วไอ้เคไอ้เคอยู่ไหนเค
อาหารปลอดสารพิษ
ไอ้เคอยู่ไหน
จระเข้ไม่มี จระเข้ไม่มีจระ
อยู่ข้างในหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเราลองไปดูครับไอ้
สงสัย
โอเค
เคไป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 กันเลย
พี่รับกันดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ายังไง ตอนนี้นะครับผมบอกไปก่อนนะครับผมได้ความได้ได้
เจ้าของบ้านไม่อยู่
อนุญาตได้ความอนุญาตจากเจ้าของบ้านแล้วนะครับที่จะเข้ามานะครับแต่ว่า
เจ้าของบ้านไม่อยู่เจ้าของฟาร์มไม่อยู่
โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในเลยครับ ไปเชิญ
จะถ่ายไม่เลย
อ่ะไป
จะถ่ายไหม
นี่ ไปเดี๋ยวเราไปดู แมงแมงของเรา แมงแมงกินนูน
มะเร็งมะเร็งมะเร็งวันไม่ใช่มะเร็ง
เออ โอ้นี่นะครับเราก็มาถึงฟาร์มแล้วนะครับผม
ฟาร์มแมงสดิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เหรอจระเข้อยู่ที่นี่เหรอ
เนี่ยครับฟาร์มจระเข้
อ้าวนี่เหรอ
ลองจิกจิกแจ๊กแจ๊กเนี่ย
อันนี้มันไม่ใช่นะพี่ มันไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ จระเข้อะไรมาอยู่ตรงนี้ นี่นี่มาดูตรงนี้ข้างหลัง
เอาแม็กซ์ดิงไปไหนหมด
ไป ไปดู ไป นี่
ของแท้นะครับอาหารเราเมนูวันนี้ครับ
คือ เมนูวันนี้ของเรา
เมนูต้อนรับปีใหม่ โอ้ตัวใหญ่แล้วตัวนี้แต่ก่อนไม่ใหญ่กว่านี้
ว้าว ว้าว นี่แหละคือ เอ่อผมวันนี้อยากให้พี่ได้ดู เราจะเอากี่ตัวครับ จะไปหันปีใหม่วันนี้
โอ้ กินเยอะอยู่นะสองสามตัวไหม
โอ้ กินเยอะอยู่นะ โอ้ โอ้กระเด็นเลย โอ้ โอ้ ผมมาดูบ่อนี้ตั้งแต่ตัวเล็กๆนะ
ครับ
ตัวตั้งแต่ เท่าเนี่ย ตอนนี้มันใหญ่มาแล้วผมเคยมาดูตั้งแต่ สอง สองปีแล้ว
โอ้มันใหญ่แล้วต้น
ครับครับ อ๋อนี่สองปีแล้วใช่ไหมครับ
โอ้ยไม่ใช่จะสามแล้วเหรอ ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยสามแล้วเหรอ นี่ดูตัวจระเข้เนี่ยตัวนี้ใหญ่เนี่ย พี่จะเข้าก็ได้นะ
ไม่เป็นไรครับ
เป็นเลี้ยงอ่อนไปหนึ่งใจ
นี่ ตัวนี้ใหญ่แต่ว่าแต่ละตัวนี้มันไม่ใหญ่เท่ากัน
แล้วมันไข่ตัวนี้มันยังเหลือสักนี่
ก็ก็ก็คือเอ่อ มันรับอาหารไม่เท่ากันนะ ก็คือโยนไปให้อาหารก็ มันก็อยู่ ตัวนี้เขาบอกว่ามันมันมันตายประมาณสามสี่ตัวนะ สามสี่ตัวแล้ว
ครับ
นี่แหละ ที่ว่ามันตัวไม่เท่ากันก็เพราะว่า เอ่อ เวลาเราให้อาหารมันอ่ะมันแย่งกันกิน
อยากการกิน
ครับผม
ตัวใหญ่จะได้เยอะกว่า
ใช่ครับอ่า เป็นไงครับกับ ฟาร์มจระเข้
ฟ้าฟาร์ม
อิงฟ้าฟาร์ม
อ่าก็ดีแหละ
ครับ อิงฟ้าฟาร์มนี้ก็มีไม่ใช่มีแต่จระเข้นะครับผมมีแมง
มี
มีแมง
แมลงอะไร
มีแมงขายด้วยต้องไปติดตามทางเพจ อิงฟ้าฟาร์ม
โอเค
ครับมีมีแมงมีอะไรขายด้วยครับผม
สั่งไปกินได้ใช่ไหมครับ
ได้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 ครับฝากสั่งไปกินได้ วันนี้ก็ขอขอบคุณ
พี่เบน
พี่พี่เบน
ครับ
มิสเตอร์เบนพี่เบนนะครับผมขอขอบคุณมากๆครับ
ครับ
ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกัน
ได้ครับ
ครั้งหน้านะครับผมวันนี้เรายาวๆกันนะ
ได้ครับได้ โอเคได้ครับได้ได้
นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หัวหน่อยๆหลาย
ขอบคุณมากครับ
เออขึ้นมาหลายแล้ว เออขึ้นมาเลย
นั้นบ่อมัน
เฮ้ยออกมาตอนแรก
มันเล็กไม่ต้องขยาย
เนาะ เราไม่หยุดนะ นับเหมือนเรานะลงไปนับเหมือนเรา หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวให้ผมไปลงไป
คูณสองไปเลย นับฟังเดียวว่าเหรอ
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่วะ เขาลงไปนี่เขาบอลอดเลยยังยังนี่นี่โอ้โหโอ้
มันมันของใจ
โอ้ดูท่านผู้ชมดู
อาบน้ำเราขึ้นมาเลย แห้งแห้ง สัตว์เลือดเย็น มากไง แล้วก็บ่ขายได้ ไก่
ห้ามห้ามห้ามแย่ห้ามแย่เออเออ
มันกินละ
ห้ามแย่ห้ามแย่ นี่แม่นี่เป็นตัวของนี่
ฮะ
มันมาหลักเลยมันมันมันมาหลักเลย
เน่เน่เน่ ปิดคลิป นี่
เราจะขอปิดคลิป
เออ
หวยโว้ย
เสียหน่อย จระเข้ครับ
เออ
ตัวเล็ก
ที่บ้านมีไหม
โอ้
ที่บ้านเขาเรียก ปัตตังก้าเหรอ
ปอมเชียปอม
ปิดประตูด้วย รีโมทโอนโท
ไปก่อนหรอกแต่ก็
เราอยู่
อ่าโอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ฟาร์ม
อิงฟ้าฟาร์มครับ
อิงฟ้าฟาร์มนะครับผม เรา มาชมฟาร์มของ
อิงฟ้าฟาร์ม
อิงฟ้าฟาร์มมีจิ้งหรีดแล้วก็แมงเกซอนแมงอะไรไม่รู้ครับ
แมลงต่างๆ
ถ้าอยาก อ่าถ้าอยากรู้ก็ไปติดตามใน
เยอะแยะไปหมด
ในเพจอิงฟ้าฟาร์มได้นะครับผมแต่จุดเด่น อยู่หลังบ้านนะครับ มีอะไรครับมิสเตอร์เบนอยู่หลังบ้านมี
จระเข้
จระเข้ เป็นไง
ดีดูดีดูดี
ดี ดี
จระเข้ดี
น่า
โอ้
ไม่
กินเลย
น่ากินเลย
กัดคน
วันนี้ต้องโอ้ไปพามิสเตอร์เบนไปชมจระเข้นะครับ
โอเค
มิสเตอร์เบนก็โอเคไหมโอเคแล้วก็ สุดยอดมากเลยวันนี้ต้องขอขอบคุณมิสเตอร์เบนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่เสกดูดูนี่ดูนี่
จนเครียดกินเหล้า
สำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนนะครับผม
โอเคครับ
ครับบ๊ายบายคลิปนี้สวัสดีครับฝากไว้ด้วย อิงฟ้าฟาร์ม นี่อิงฟ้าฟาร์ม